ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระย้อนยุคของหลวงพ่อกวยนะครับอ่ะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ รายการนี้นะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับปี 66นะครับนี่นะครับราคาเบาๆครับพี่ให้พี่ๆไปต่อกันได้นะนี่ครับของแท้ลายน้ำต้องเป็นแบบนี้นะครับและที่สำคัญนะครับมียันนูนด้วยนะครับมีโนนขึ้นมานะยัน นี่นะครับยันเด้งเขาเรียกยันเด้งใช่ไหมยันเด้งขึ้นมานะครับนี่ นะครับ เขาปล่อยกันใน TikTok เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า250 บาทนะครับ ไม่ต่ำกว่า250 บาทแต่ผมเอาที่180 บาทนะครับพี่อ่ะผมเอา180 บาทนะครับพี่เอาไปปล่อย200พี่ก็ได้กำไรแล้วนะครับ เพราะว่าเขาปล่อยกันไม่ต่ำกว่า250อ่ะไม่เชื่อลองไป search หาข้อมูลดูได้นะครับ นี่รายการนี้ครับโคตรสวยเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมหนามากดูนะ องค์นี้นะครับเป็นปี65นะครับ ดู ของจริงโคตรสวยเลยนะครับพี่ๆเลี่ยมเดิมจากวัดสวยมากเลยหนาแบบนี้เลยนะครับนี่นะ องค์นี้นะครับเป็นโต๊ะหมู่เล็กนะครับโต๊ะหมู่บูชานะครับนี่มียันโนนขึ้นมาด้วยนะครับยันเด้งนะครับปี65มีบานเดียวนะครับสำหรับปี65มีแค่บานเดียวนะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับเอาราคาเท่ากันครับพี่180 บาทนะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นอยู่นะเดี๋ยวรอท้ายคลิปนะครับ นี่2บานแล้วมาดูบานที่3ครับ องค์นี้ครับก็เป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าท่านกำลังทำน้ำมนต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้ก็เป็นยันเด้งขึ้นมาเหมือนกันครับนี่ของแท้เลยเลี่ยมเดิมจากวัดสวยๆเลยครับพี่ๆนี่ครับหลังหนุมานนะครับเป็นปี66นะครับ องค์นี้ก็เป็นปี66นะเอาไป180 บาทเท่ากันนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้เป็นกระดาน3แผ่นเนาะนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเฮ้ยลืมส่องลายน้ำให้ดู นี่ลายน้ำต้องเป็นแบบนี้นะครับของแท้ ลายน้ำต้องชัดๆเด้งๆแบบนี้นะครับองค์นี้ก็มียันเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับนี่ยันเด้งขึ้นมานะฮะว้าย ของแท้นะครับอ่ะ นี่นะครับ มาฟังโปรโมชั่นครับพี่ๆรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยบานละ180 บาทนะครับถ้าเหมาหมดเนี่ยเอาไปบานละ170 บาทนะครับนะถูกพอๆกับราคาวัดเลยนะครับที่ผมปล่อยเนี่ยถูกพอๆกับราคาวัดเลยนะครับบานละ180 บาท เหมาหมดนะครับเอาไปบานละ170นะครับหรือว่า170 บาทนั่นเองนะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยนะครับนี่พี่เอาไปปล่อย200พี่ก็ได้กำไรแล้วนะครับใครมีมุมก็จัดได้เลยนะครับรูปหลวงพ่อกวยนะครับปี55แล้วก็ปีไม่ใช่ปี65แล้วก็ปี66นะครับนี่ นะครับมีอยู่4บานนะครับเหมาหมดเอาไปบานละ170 บาทนะครับ ไปปล่อยองค์ละ200ก็ได้กำไรแล้วนะเท่าไหร่2 4 6 8โอ้โหถ้าปล่อยได้บานละ200นี่ได้800เลยนะพี่ๆผมปล่อยบานละ180ถ้าเหมาหมดเอาไปบานละ170 บาทนะ เป็นเท่าไหร่วะ1 2 400 500 500 600เองมั้งเนี่ยนะครับ เชื่อไหม4บานเนี่ยผมปล่อยบานละ180ผมได้กำไรไม่ถึง100บาทเชื่อไหมมันก็ต้องเชื่อแหละนะครับเพราะว่าผมขายแพงกว่าราคาวัดแค่ไม่กี่บาทเองนะครับถ้าใครไปรับที่วัดเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่ว่าเขาปล่อยบานละเท่าไหร่นะครับผมปล่อย180บาทนะ เนี่ยถ้าผมขายหมดเนี่ยผมได้กำไรไม่ถึง100บาทนะครับพี่ๆก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับเนี่ยส่วนใหญ่เขาปล่อยประมาณ150บาทใช่ไหมเอ้ย ปกติเขาจะปล่อย250บาทนะครับดูสิเขาได้กำไรตั้งเยอะนะผมอันนี้ผมบวกกำไรนิดเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับใครมีมุมนะสายหลวงพ่อกวยนะครับ ของดีของแท้ด้วยมาดูรายการต่อไปนะครับ รายการนี้ครับผมก็จะมีโปรโมชั่นให้เหมือนกันเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี62นะครับ โคตรสวยเลยพี่ๆโคตรสวยเลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึง แกะยากแท้ละ แกะได้แล้วนะครับเป็นเหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ หลังยันปี62นะครับออกตรงวัดตรงที่นะครับ นี่นะเดี๋ยวฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปนะ ครับ นี่มีกล่องเดิมๆมาให้ด้วยนะครับกล่องเดิมๆนี่เหรียญโล่หลวงพ่อกวยนะ ราคานะครับ เอาไปองค์ละ120บาทครับ120บาท มีโปรโมชั่นด้วยนะมีสองแบบนะครับแล้วก็มีเนื้อตะกั่วด้วยนะครับนี่มีเนื้อตะกั่ว2กล่องนะครับ แล้วก็มีไอเนื้อทองแดง อีก2กล่องนะเอาไปกล่องละ120บาทถ้าเหมาหมดนะครับเอาไปที่450บาทอะถ้ายกหมดนี่450บาทนะครับพี่ๆถ้าเอาหมดนี่นะ450ถ้าเอาองค์เดียวเอาไปองค์ละ120บาทนะครับ4กล่องเอา เท่าไหร่วะ450บาทผมคำนวณก่อน4กล่อง400 400เอาเลขสวยๆแล้วกัน หมดเนี่ยเอาไป440บาทแล้วกันอะหมดนี่นะ440บาท อ่ะ ถ้าองค์เดียวเอาองค์ละ120บาทนะขออนุญาตมัดหนังยางก่อน อันนี้ย้อนยุคหลวงพ่อกวยนะครับใครมีมุมไปต่อก็จัดได้เลยนะครับพี่ๆนะองค์เดียวก็ได้หรือจะยกหมดก็ได้ถ้ายกหมดเนี่ยราคามันจะถูกกว่านะครับ นี่ผมปล่อยราคาเบาๆเลยนะพี่ๆให้พี่ๆไปต่อกันได้นะครับ นี่มาโดยรูปหลวงพ่อกวยเนี่ยแบบของดีมากเลยพี่ๆผมได้มาครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยรุ่นแบบเนี้ยที่มีหลัง ตะกั่วแผ่นโลหะแบบเนี้ยผมได้มาครั้งแรกเลยนะปกติผมจะได้หลังสายสิญจน์หลังจีวรอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะ ใครมีมุมไปต่อก็จัดได้เลยนะครับรูปหลวงพ่อกวยนะบานละ180บาทเหมาหมดเอาไป170บาทนะครับมาดูรายการต่อไปรายการนี้นะครับหายากอยู่นะผมว่า นะครับไม่ค่อยได้เห็นด้วย เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี56ครับ นี่เป็นเหรียญอุ้มบาทหลวงพ่อกวยปี56นะครับ นี่ต่อโค้ดด้วย ออกตรงวัดตรงที่นะครับ นี่ หลังจะเป็นหลังยันนโมตาบอดหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่ยันตุ๊กตาเขาเรียกกันอย่างนี้เนาะยันตุ๊กตา อันนี้ก็น่าเก็บนะครับพี่ปี56นะครับอนาคตเนี่ยโอเหรียญนี้น่าจะแพงขึ้นนะครับ เอาไปกล่องละ100 บาทแล้วกันกล่องละ100 บาทครับพี่ กล่องละ100 บาทนะครับมีอยู่4กล่องนะครับกล่องละ100 บาทสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยย้อนยุคอันนี้เป็นกล่องเหลืองเนี่ยเป็นปี56นะครับพี่ๆเป็นปี56นะ ชึบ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  เป็นปี56อ่ะมาสรุปกันครับพี่ๆมาสรุปกัน ก่อนจะสรุปผมจะบอกแบบนี้นะครับพี่ๆพระบ้านเนี่ยผมจะได้อาทิตย์หน้านะครับผมบอกเลยว่าพระบ้านเนี่ยของดีเยอะมากเท่าที่ผมจำได้นะก็จะมีปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์พินัยกรรมนะครับปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พินัยกรรมอันนี้ผมยังไม่ทราบปีนะต้องรอพระมาถึงก่อนนะครับมีหลวงปู่ทวดหลวงพ่อกวยแล้วก็ใครนอผมได้เหรียญหลวงพ่อกวยปี52มาด้วยเป็นเหรียญบล็อกแตกนะเดี๋ยวต้องเอามาเช็คอีกทีนึงนะครับว่ามันจะปล่อยได้ไหมนะเป็นปี52เป็นเหรียญโล่หลังหนุมานปี52เป็นบล็อกแตกนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ผมได้อะไรมาอีกว่า โอ้ผมได้มาเยอะมากพี่ๆผมได้มาเยอะมากของดีเยอะมากเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับไม่เกินวันพุธหน้านะครับพี่ๆจันทร์อังคารพุธนี่แหละ3วันนี้แหละรอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปรีวิวพระก่อนขึ้นไลฟ์สดให้พี่ๆนะครับผมบอกเลยว่าพระบ้านอาทิตย์เนี่ยดี ดีมากนะครับ หายากแต่ก็พอหาได้นะครับหายากแต่ก็พอหาได้นะ อ่ะมาสรุปกันครับพี่ๆรูปหลวงพ่อกวยนะครับบานละ180 บาทนะครับเหมาหมดเอาไปบานละ170 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเอาไปองค์ละ120 บาทเหมาหมดเอาไป440 บาทนะครับเหมาหมดนี่นะ440 บาท ส่วนหลวงพ่อกวยนะครับปี56เป็นเหรียญถือบาทนะครับเอาไปที่องค์ละ100 บาทครับพี่เอาไปองค์ละ100 บาทนะครับอ่ะนะครับรอบนี้นะครับผมก็ได้เช่าพระประกันมานะครับเพราะว่าพระบ้านนี้หายากนะครับแต่ตอนนี้ผมก็หาพระบ้านได้แล้วนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอพระอาทิตย์หน้านะครับมาถึงเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปรีวิวก่อนขึ้นไลฟ์สดนะครับลงคลิปเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นไลฟ์สดเลยนะครับประมาณนั้นเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่ะพี่ๆท่านใดสนใจรายการไหนสอบถามได้เลยนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยย้อนยุคนะครับก็จะมีรูปหลวงพ่อกวยปี65ปี66นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปี62เหรียญหลวงพ่อกวยปี56นะครับแล้วก็มีล็อกเก็ตหลวงพ่อด้วยนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเนี่ยเอาไปองค์ละ200 บาทแล้วกันนะครับอ่ะ ไม่ได้กำไรอะไรเลย องค์นี้นะครับเป็นปี64นะครับเอาไป200 บาท นะครับอันนี้ก็จะเป็นปี663นะครับนี่63ก็ไป200 บาทครับ นี่63 64เอาไป200 บาทนะครับสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะครับเอาไปปล่อย250ก็ได้กำไรแล้วนะพี่ๆนะใครมีมุมไปต่อหรือว่ารู้จักคนที่ชอบหลวงพ่อกวยเนี่ยเช่าผมเอาไปปล่อยต่อก็ได้นะครับมีกำไรแน่นอนนะครับมีกำไรแน่นอนนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับพี่เดี๋ยวติดตามรอติดตามคลิปรีวิวก่อนขึ้นไลฟ์สดได้เลยนะครับนะมันจะเป็นพระบ้านนะครับเดี๋ยวลองมาดูหน้าพระกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ